ผมช่างเอกลพบุรีนะครับ วันนี้เราจะมา ทดสอบปืนยาวนะครับ แล้วก็เป็นตระกูลปืนทะเลทั้งหมดของช่างเอกลพบุรีนะครับ งานช่างเอกลพบุรีจะเป็นงานไม้สักนะครับ ไม้สักทองนะครับ ก็มีอันนี้ก็จะเมตรสามสิบรวมลูกนะเมตรห้าสิบห้านะครับ เมตรยี่สิบรวมลูกเมตรสี่สิบห้าเมตรสิบรวมลูกเมตรสี่สิบนะครับอ่าหนึ่งเมตรรวมลูกเมตรสี่สิบเมตรยี่สิบห้านะครับมีทุกไซส์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะตัวเกี่ยวเกี่ยวแขนด้านข้างนะครับ เก็บเชือกได้ยาวขึ้นเพราะทะเลยิงไกลนะครับ ปลายระยะศูนย์เล็งลูกดอกจะยาวนะครับ ต้องใช้ลูกยาว ลูกนะครับเป็นเหล็ก พี ซี วาย ขนาด ห้าจุดห้า นะครับเงี่ยงพับสแตนเลสนะครับ ตัดด้วยเลเซอร์นะครับ ดูการสปริงตัวของเหล็กนะครับ อาจจะด้อยกว่า หก มิล แต่ว่ารับประกันแข็งกว่า หก มิลแน่นอนครับ ดูการสปริงตัวของเหล็กนะครับ อ่าครับ เหล็กก็ยังเหมือนเดิมครับ นะครับเหล็กยังไม่ผ่านการยืดเนี่ยสปริงค่าสปริงของเหล็กก็ก็จะค่อนข้างที่จะแข็งตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูอารูลำตัวงานใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับห่วงสลิป ทุกตัวนะครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์โลโก้อ่าตัวนี้สำคัญมากนะครับสำหรับปืนช่างเอกลพบุรีออกแบบไว้สำหรับตัวขึ้นยางนะครับ เพราะว่าตอนนี้ขึ้นยางยาวๆนะครับ นี่มาดูงานหนึ่งเมตรนะครับอันนี้เป็นงานหนึ่งเมตรก็ทะเลครับ หนึ่งเมตรทะเล นะครับ ไม้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับไม้สักนะครับนี่ก็เป็นลักษณะการขึ้นสายนะครับขึ้นยางไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับยางค่อนข้างแข็งหน่อยสิบสี่มิลนะครับแรงดึงก็ค่อนข้างที่จะสูงอ่ะลองยิงเป้า ลองยิงเป้าถังสองร้อยลิตรกันดูนะครับยิงระยะความเป็นจริงเชือกเนี่ยจะยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวเราลองยิงดูนะครับถังเนี่ยเป็นถังใหม่นะครับแต่ว่าด้วยการทิ้งไว้ก็สนิมกินเป็นถังน้ำมันเก่านะครับเดี๋ยวลองยิงดูว่า ปืนเมตรแรงไม้ยางแค่สองเส้นเอง นะครับ เดี๋ยวผมยิงระยะประมาณสองเมตรแล้วกันครับเนี่ยระยะสองเมตรจับจับตูดยิงนะครับ จับตูดยิง แรงปะทะค่อนข้างสูงนะครับ แต่นั่นก็เข้านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับมันจะต่างจากยางสามเส้นยางสี่เส้นหน่อยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับเรื่องเหล็กเรื่องหัวเงี้ยง อ่าดูนะครับแรงปะทะสูงๆหัวเงี้ยงก็ยังใช้ได้ปกติครับ นะครับ ก็ ยิงได้ไกลครับเชือกยาว นะครับฝากผลงานนะครับปืนยิงปลานะครับงานทะเลก็มีส่วนงานอื่นๆ ก็ลูกค้าจะสั่งตรงสเปคก็ได้นะครับ นะครับใช้สั่งตรงสเปคก็ได้โอเคครับสวัสดีครับ